สวัสดีครับผม KYB Gamer นะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกนะครับ ก็คือตอนนี้เขาจะรวมเซิร์ฟเวอร์กันแล้วนะครับ รู้กันหรือยัง ใครที่ เลิกไปแล้วนะครับ เล่นกันคนละเซิร์ฟ ตอนนี้เซิร์ฟมารวมแล้วนะครับ ก็คือเซิร์ฟทอกับเซิร์ฟไอริสนะครับ จะมารวมกันเป็นเซิร์ฟเดียว แล้วก็เซิร์ฟโลกิ เซิร์ฟชาออสเซิร์ฟโอดิน3เซิร์ฟนี้ก็จะมารวมกันเป็นเซิร์ฟเดียวนะครับ ก็คือไม่ได้รวมไม่ได้ทุกเซิร์ฟรวมกันหมดนะครับ แต่ไม่แน่ในอนาคตผมว่าก็อาจจะยุบรวมเป็นเซิร์ฟเดียวแหละนะครับ แต่ตอนนี้ข่าวดีก็คือใครที่อยู่เซิร์ฟไอริสครับผมจะได้เจอกับเซิร์ฟทอแล้ว ในวันที่ 16 กุมภานี้นะครับ เดี๋ยวรอเจอต้อนรับกันได้เลย เซิร์ฟทอยินดีต้อนรับครับผมเซิร์ฟไอริสทั้งหลาย ผมว่า guild war น่าจะมันขึ้นอย่างแน่นอน จากที่พักหลังมาอาจจะ war แบบว่าซบเซาไปบ้าง แต่ว่าผมเชื่อเลยตั้งแต่วันที่ 16 กุมภานี้ไป บวกกันขี้แตกขี้แตนครับผมโบกันหน้าไหม้แน่นอน นะครับ วันที่ 16 กุมภาเนี่ยตั้งแต่อัพ patch เนี่ยผมว่าจะทำกิจกรรมนะครับต้อนรับเซิร์ฟไอริสหน่อยนะครับ ก็คือแต่กิจกรรมยังไม่แน่นอนนะครับ ก็คือหาสปอนเซอร์ก่อน ใครใจดีนะครับประกาศตรงนี้เลยนะครับ หาสปอนเซอร์ช่วย support เรื่องไม้บอสหน่อยครับผม ใครอยากบริจาคไม้บอสติดต่อ inbox มาได้ทาง Fanpage นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะคนละไม้ 2 ไม้ก็ได้แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอารวบรวมมาแล้วก็เอาไปจัดกิจกรรมในวันที่รวมเซิร์ฟแล้วกันนะครับ วันที่ 16 กุมภานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นเครดิตไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆนะครับ ก็คือ เดี๋ยวนี้ไม้ผีมันไม้บอสมันหายากแล้วนะครับ ถ้าไม่มีจริงๆ ก็อาจจะจัดเป็นกิจกรรม PVP แทนนะครับ เรื่องกิจกรรมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีวันใกล้ๆแล้วกันนะครับ ก็คือตอนนี้ก็มาแจ้งข่าวให้ทราบว่าเซิร์ฟยุบรวมกันแล้วนะครับ ใครอยู่เซิร์ฟไอริสใครอยู่เซิร์ฟทอแล้วไม่ได้เจอหน้ากันหายหน้าหายตากันมาหลายปีหลายชาตินะครับ ตอนนี้แหละจังหวะดีจะได้มาเจอกันแล้วนะครับ นี่และตอนนี้ผมอยู่ในห้อง PVP ครับผม ไม่ต้องแปลกใจว่าผมเข้ามาทำไม ตัวผมเนี่ยเปรียบเสมือนตัวแทนของเซิร์ฟทอครับผม ส่วนไนท์ทางด้านขวามือของผม เปรียบเสมือนตัวแทนของเซิร์ฟไอริส ก็คือเราจะมาจับมือสมานฉันท์กันนะครับ เราจะรวมเซิร์ฟกันอย่างปองดองสามัคคีครับผม เราจะไม่ตีกันเอง เราจะอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขนะครับ การรวมเซิร์ฟครั้งนี้ก็ขอให้มันเป็นผลดีนะครับ ขอให้ทุกคน happy กันทุกคน เราจะสมานฉันท์ครับผม เราจะไม่ตีกันอย่างแน่นอน เราจะไม่มีการฆ่ากันเกิดขึ้นครับผม เพราะว่า เซิร์ฟทอเราเนี่ย ต้องอยู่กันแบบสมานฉันท์อย่างนี้ ผมคือตัวแทนของเซิร์ฟทอ สงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม ฝากชาวเซิร์ฟทอล้างแค้นให้ผมด้วยเซิร์ฟไอริส 16 กุมภานี้แล้วเจอกัน ไม่ต้องชุบกู กูไปแล้ว <laughs> เกิดไม่ทันด้วย มึงชุบกูมาฆ่าเหรอฮึ โอ้โห สองดอก
Kane is in the building, nigga.
Alright, already the show goes on Till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun?